ครับสวัสดีครับผมช่างหมูแฮมประจำศูนย์ BENZ SW วันนี้ผมจะพามาดู MINI COOPER คันที่แมนฮะตัวนี้รถมีอาการไฟเครื่องยนต์โชว์แล้ววิ่งไม่ออกเกิดจาก catalytic ตันเดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอดประกอบแล้วก็จะให้ดูว่าตัว BPF ที่มีปัญหาหน้าตาเป็นยังไงและมันตันขนาดไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับ อันดับแรกเราก็ถอดกันชนถอดคานหน้าถอดชุดหม้อน้ำรังผึ้งแอร์ทั้งหมดเลยนะฮะเอาง่ายชุดหน้าเอาออกหมดเลยเราไม่ได้ออกพร้อมคานนะแต่เราจะยกเครื่องออกมาทางด้านหน้าแทนฮะหรือเยอะฮะ ตัวชุดคอนเดนเซอร์แล้วก็ตัวหม้อน้ำแล้วก็อินเตอร์ชุดนี้ออกแต่ว่าผมต้องถ่ายของเหลวออกก่อนของเหลวมีอะไรบ้างก็มีน้ำยาหม้อน้ำมีน้ำยาแอร์เดี๋ยวถ่ายของเหลวเสร็จแล้วค่อยมาถอดส่วนอื่นแล้วยกออกทีเดียวฮะเราต้องมาปลดชุดท่อน้ำพวกนี้ให้หมดมีท่อน้ำมีท่อแอร์แล้วก็ท่ออินเตอร์3อย่างที่เขาจะยึดอยู่ด้านในอ่ะใช้แขนล้วงเข้าไปปลดหลังจากนั้นมาค่อยดึงออกกันอีกทีนึงฮะอ่ะดึงออกได้เลยทีนี้เราก็จะมาเอาออกฮะนี่ ออกมาทั้งชุดอย่างนี้เลยเวลาประกอบก็จะเข้าไปทั้งชุดเหมือนกันฮะเนี่ยเรามาปลดท่อน้ำหนึ่งเส้นปลดท่ออินเตอร์ชุดท่อแอร์เนี่ยแล้วก็ท่ออินเตอร์ฝั่งนู้นแล้วก็มีท่อน้ำฝั่งนู้นนะ ติดมาทั้งยวงนี่ฮะเดี๋ยวเราเริ่มถอดชุดข้างล่างก่อนฮะก็จะมีชุดท่อไอเสียที่จะติดกับเครื่องแล้วก็จะมาถอดแท่นเครื่องเราไปไล่ปลั๊กไฟข้างบนแล้วก็ถอดเพลาฮะเพลาข้างเพลาขับหน้าเนี่ยเพราะรถคันนี้มันเป็นขับสี่สไลด์ออกทั้งสองข้างนะทีนี้ก็จะโล่งแล้ว เอาเครื่องออกมาแล้วฮะก็หลังจากที่เราได้เคลียร์ชุดแท่นเครื่องทั้งหมดแล้วก็ชุดสายไฟอยู่โซนนี้ฮะมีแค่ตรงนี้แหละที่มีกล่องเครื่องกับเจ้าตัวกล่องฟิวเนี่ยเขาจะคล้องอยู่กับชุดสายไฟทางด้านเครื่องเราออกมาเสร็จก็มาขันน็อตแท่นเครื่องออกฮะทั้งสองฝั่งเลยหลังจากนั้นมาก็ยกแล้วก็สไลด์เครื่องออกมาได้เลยฮะขั้นตอนก็ไม่ยากเท่าไหร่ฮะเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยน cat ตรงนี้กันเนี่ย cat จะอยู่ในนี้เดี๋ยวเราถอดออกมาก่อนแล้วมาดูกันต่อครับ อันนี้ cat ครับ ชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยนะ เนี่ย cat ของแท้ตัวนี้เป็น BPF ตัวนี้เป็น cat ฮะเราเอาของใหม่มาใส่เลยผมก็ได้ทำความสะอาดไปนิดหน่อยละก็เดี๋ยวเอาไปใส่แล้วก็ประกอบเสร็จยกใส่รถขั้นตอนการประกอบยกเครื่องเข้าครับ ตอนนี้ผมก็เอาเครื่องยนต์ใส่เข้าไปแล้วแล้วก็ได้ล็อกเจ้าตัวแท่นเครื่องแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวไล่ประกอบรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยๆฮะ ครับตอนนี้ผมก็ไป ทดสอบมาเรียบร้อยแล้วฮะอัตราเร่งก็ดีแล้วก็ไม่อั้นด้วยเราก็ได้เปลี่ยนมาแล้วก็เรียบร้อยดีฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้รถ MINI COOPER หรือรถยุโรปทั้งหมดเลยฮะก็สอบถามเข้ามาได้ฮะที่ BENZ SW ฮะเรายินดีให้บริการครับสวัสดีครับ